สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 207 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 207 วันนี้ก็คือ ขยี้โมเมนต์ของไบรท์วินในงานแถลงข่าวเปิดตัว Lazada 11.11 ถูกสุดในรอบปีวันนี้วันเดียวค่ะ ค่ะคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะ วันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมา น้องทั้งคู่มีงานไลฟ์แถลงข่าวเปิดตัวแคมเปญใหม่กับ Lazada ค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาขยี้โมเมนต์ของน้องทั้งคู่ที่เกิดขึ้นในงานนี้กันค่ะ คือพอเริ่มไลฟ์น้องทั้งคู่ก็มีเพลงมาร้องให้พวกเราได้ฟังกันสดๆค่ะทุกคน เพลงแรกเป็นเพลงของน้องไบรท์นั่นก็คือเพลงกอดทีค่ะทุกคนคือน้องมาในชุดสูทสีน้ำเงินเข้มหล่อมาก แล้วคือฟังน้องร้องเพลงนี้แบบสดๆทีไรก็ตกหลุมรักเสียงนุ่มๆของน้องทุกที คือน้องร้องได้เพราะมากละมุนมากจริงๆ ค่ะพอน้องร้องจบน้องก็ผายมือส่งต่อเวทีให้กับเจ้าคนน้องทันทีเลย แล้วเจ้าคนน้องขึ้นมาร้องเพลงแค่ไหนก็ใกล้ค่ะทุกคน ค่ะ และเจ้าคนน้องมาในชุดสูทสีเทาอมฟ้านิดๆคือหล่อมาก ร้องเพลงก็เสียงละมุนสุดๆคือเสียงน้องก็ละมุนแถมชุดสีก็หวานเพิ่มความละมุนมากขึ้นไปอีกค่ะทุกคน ค่ะพอน้องร้องจบน้องก็ผายมือต้อนรับคนพี่ให้ขึ้นมาบนเวที เพื่อร้องเพลงยังคู่กันต่ออีกค่ะทุกคน แล้วคือเวลาเห็นเขายืนคู่กันบนเวทีพร้อมกับร้องเพลงนี้ทีไรใจมันโคตรฟูโคตรมีความสุขเลยล่ะค่ะทุกคน คือขนาดทีมงานเองยังชอบเวลาที่น้องทั้งคู่ร้องเพลงนี้คู่กันเลยค่ะ เพราะทีมงานเขาได้ถ่ายคลิปตอนที่น้องทั้งคู่ร้องเพลงนี้แล้วก็อัพลงที่ Story IG ท่าทางน้องวินเองก็จะชอบนะคะ ที่ได้ร้องเพลงนี้บนเวทีร่วมกับคนพี่ เพราะพอทีมงานเขาอัพคลิปนี้ลงที่ IG น้องก็ได้โพสต์ story นี้ของทีมงานมาลงที่ story ของน้องเองด้วยค่ะทุกคน โอ้ยได้ร้องเพลงที่สื่อความหมายว่ายังไงเราก็ยังคู่กันอยู่ร่วมกับคนรู้ใจ มันก็ต้องอยากแชร์ให้คนทั้งโลกได้รับรู้แหละนะลูกเนาะ คือชอบในความชัดเจนของน้องวินจริงๆนะคะทุกคน คือตอนเล่นเกมที่เขาให้ชูป้าย F พอเขาโชว์รูปที่น้องถอดเสื้อโชว์ซิกแพคที่ทะเลขึ้นมา น้องรู้ว่าพี่เขาหวง แต่น้องก็กล้าหันไปถามพี่เขาว่า แล้วคนล่ะ คือถ้าน้องไม่พูดอะไรแค่ปล่อยให้มันผ่านไปมันก็จะจบจริงไหมคะ แต่น้องก็เลือกที่จะหันไปถามคนพี่ คือพอน้องถามมันก็เลยทำให้เราได้รู้ว่า ไอ้รูปเนี้ยมันมีความหลังจริงๆค่ะทุกคน แล้วก็เหมือนคราวนี้พอน้องชอบที่ได้ร้องเพลงนี้กับคนพี่น้องก็มาโพสต์สตอรี่ทีมงานลงที่สตอรี่ตัวเอง เพื่อให้เราได้รับรู้ว่าน้องชอบ เนี่ยน้องวินชัดเจนมาตลอดจริงๆ น้องไม่เคยคิดจะปิดเรื่องความสัมพันธ์ของพวกเขาเลยนะคะ แต่แค่น้องไม่ได้พูดมันออกมาตรงๆ แค่ทำอะไรอ้อมๆ เพื่อให้เราตีความหมายกันเอาเองค่ะทุกคน แหม วันนี้เขาเตรียมเพลงมาร้องเชื่อมโยงกันอีกแล้วค่ะคุณค่ะ คือเหมือนคนพี่จะบอกว่าขอกอดที คนน้องบอกว่าไม่เป็นไรยังไม่ต้องกอดก็ได้สำหรับเราไกลแค่ไหนก็คือใกล้กันอยู่แล้ว เพราะใจเราอยู่ข้างกันเสมอ เพราะยังไงเราก็ยังคู่กันอะไรงี้ โอ้ยความขี้ชิปทำให้ดิฉันแกดแพดเชื่อมโยงมาเต็มอีกแล้วค่ะ ค่ะและตอนที่พิธีกรเขาถามเพื่อให้น้องๆพูดถึงแคมเปญ 11.11 ของ Lazada คนพี่ก็แนะนำโปรโมชั่นโน่นนี่นั่นไป แต่ในระหว่างที่พูดอยู่สายตาน้องก็ไม่เคยหลุดโฟกัสเลยล่ะคะทุกคน คือสายตาคนพี่มองน้องอยู่ตลอดทำอย่างกับว่าที่หน้าน้องมีสคริปต์ติดอยู่เพื่อให้อ่านอย่างนั้นแหละค่ะ โอ้ยพอวชิเอ้ยเบาได้เบาลูก เก็บอาการคลั่งรักไว้หน่อยครับ มันชัดเกินไปแล้วนะลูกนะ ค่ะ แล้วพอพิธีกรก็ถามน้องวินบ้าง น้องก็บอกว่าเหมือนพี่ไบรท์เลยครับ ผมก็ชอบช้อปปิ้ง แล้วน้องก็พูดดีลต่างๆ และโปรโมชั่นต่างๆ ต่อเลย แล้วในระหว่างที่เจ้าคนน้องพูดอยู่ คนพี่ก็มองหน้าน้องตลอดอีกแล้วค่ะทุกคน หนูลูก กล้องไม่ได้อยู่ทางนั้นนะครับ หนูช่วยหันมามองกล้องก่อนนะลูกนะ โอ้ยมองน้องจริงจังมาก มองไม่พัก มองเหมือนกลัวน้องจะหายไปไหน ตายตายตาย ลูกชายดิฉันอาการคลั่งรักกำเริบอีกแล้วค่ะคุณขาค่ะ และตอนที่น้องๆต้องเล่นเกมกับแฟนคลับผู้โชคดี ตอนที่ให้แฟนคลับตอบคำถาม แล้วแฟนคลับเขายังตอบไม่ได้ เจ้าแฝดของเราก็ช่วยกันทำท่าทางใบ้คำตอบให้กับแฟนคลับด้วยค่ะทุกคน คือพอคนน้องทำท่าอะไรพี่ก็ทำตาม คือเป็นภาพที่ตะมุตะมิน่ารักมาก แล้วช่วงที่ยืนข้างๆกันตอนเล่นเกมด้วยความที่เป็นคนใจตรงกันน่ะเนาะ น้องทั้งคู่ก็คือยืนท่าเดียวกันแบบบ่อยมาก คือเหมือนกันขนาดนี้นี่แฝดหรือแฟนจะพ่อ โอ้ยโคลนนิ่งกันมาทั้งหน้าตาท่าทางเลยจริงๆเชียว คือสงสัยชาติที่แล้วน้องทั้งคู่จะต้องเป็นฝาแฝดกันแน่ๆค่ะทุกคน พอมาชาตินี้ก็เลยเกิดมาเป็นคู่กัน เกิดมาเป็นแฟนกัน เพราะไม่งั้นคงไม่โคลนนิ่งกันมาทุกอย่างขนาดนี้ว่าไหมคะ ค่ะ ตอนที่พิธีกรเขาถามคำถามคุณผู้ชมทางบ้าน ว่าชื่อแคมเปญใหม่ของ Lazada คืออะไร แล้วมันมีชื่อแคมเปญอยู่ข้างหลังตรงที่น้องวินยืนอยู่พอดี คนน้องก็มีเอี้ยวตัวดุกดิกหลบไปมา คนพี่ก็บอกน้องว่าบังบัง แล้วก็เอามือแตะหลังน้องเบาๆให้น้องย่อตัวลง แหมได้แตะนิดแตะหน่อยก็เอานะพ่อ คือพอได้เห็นเขาโดนตัวกันบ้าง ถึงแม้มันจะแค่นิดๆหน่อยๆ แต่มันก็ทำให้เราสุขใจแล้วเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ และตอนท้ายๆที่ให้น้องๆยืนเพื่อให้ทางสื่อมวลชนเขาเก็บภาพ คือพอคนน้องทำท่าไหนคนพี่ก็ทำท่านั้นด้วย คือแต่ละท่าน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ คือปกติเราจะไม่ค่อยได้เห็นไบรท์ทำท่าอะไรที่มันน่ารักแบบนี้สักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้คนน้องจะพาทำท่าน่ารักคิกขุขนาดไหน ไบรท์ก็ทำตามได้หมดเลย โอ้ยไม่มีอีกแล้วจ้า ไบรท์คนซึน ไบรท์คนนิ่งคนขรึม คือหายไปหมดแล้วจริงๆ เหลือแค่น้องไบรท์ที่ปุ๊กปิ๊กน่ารักตะมุตะมิอย่างที่เห็นนี่ล่ะคะคุณขา ค่ะ แล้วพอทำท่าไปมาลูกชายฉันก็มีเนียนเอาแขนขึ้นวางบนไหล่เจ้าคนน้องไปเลยจ้า แหมได้ทีก็เนียนใหญ่เลยนะพ่อ แล้วน้องทั้งคู่ก็มีถือ prop ต่างๆของ Lazada เพื่อให้ทีมงานเขาเก็บภาพ คือพอมี prop มันยิ่งเพิ่มความน่ารักขึ้นไปอีกค่ะทุกคน คือเมื่อกี้คนพี่เอาแขนวางที่ไหล่คนน้องไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้คนน้องเอาแขนวางที่ไหล่คนพี่บ้างจ้า โอ้ยมีความเท่ากับแฟน คือวางมาก็วางกลับโดนตัวมาก็โดนตัวกลับอะไรงี้ ค่ะ ตอนที่พิธีกรถามว่ามีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษบ้างไหม ไบรท์บอกว่าจริงๆก็แอบกดไว้เยอะเหมือนกัน ส่วนมากจะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เพราะช่วงนี้ซื้อของเข้าบ้านอยู่ ส่วนน้องวินบอกว่าช่วงนี้จะเป็นลูกกอล์ฟครับ เพราะจะไปตีกอล์ฟก็เลยต้องตุนลูกกอล์ฟไว้ก่อน พิธีกรบอกว่าทำไมออกรอบแล้วผิวพรรณยังดีขนาดนี้ แล้วไบรท์ก็บอกว่าเริ่มตี 2 ทุ่มครับ น้องวินบอกว่าดึกไปดึกไป อ๋อหนูลูก หนูอย่าแกล้งน้องสิครับ แหมมีการแกล้งแซวแฟนไปอีก ว่าผิวไม่เสียเพราะไปตีตอน2 ทุ่มที่ไม่มีแดดแล้ว ค่ะ ตอนที่เขาให้น้องทั้งคู่ตอบคำถามจากทางสื่อมวลชน ผ่านโปรแกรมซูม คือก่อนจะไปนั่งให้สัมภาษณ์ก็มีการเก็บภาพกันนิดหน่อย ลูกชายฉันก็เนียนเอามือไปโอบไหล่เจ้าคนน้องอีกแล้วจ้า แหมเนียนเก่ง วันนี้ได้ไปหลายช็อตเลยนะเราเนี่ย ค่ะ แล้วตอนที่น้องทั้งคู่นั่งให้สัมภาษณ์อยู่ สิ่งที่ฉันเป็นห่วงที่สุดเลยก็คือ คอลูกชายฉันค่ะคุณขา คือพอพิธีกรถามอะไรลูกชายฉันก็หันไปหาเจ้าคนน้องตลอด คือพอไม่รู้จะตอบอะไรก็เลยหันไปถามความคิดเห็นของน้องนี้เหรอ หรือว่าวันนี้ลูกชายฉันนอนน้อย เลยหันไปให้คนน้องช่วยตอบแทนเหรอคะ คือพอโดนถามทีไรก็หันไปหาน้อง พอตอนตอบเองก็หันไปหาน้อง พอน้องตอบก็หันไปมองน้องอยู่ดี สรุปตอนที่นั่งตอบคำถามไปคือใช้เวลาไปประมาณ 10 นาทีกว่าๆใช่ไหมคะ แต่ลูกชายฉันหันไปมองน้องก็ประมาณ 8 นาทีเห็นจะได้ค่ะทุกคน โอ้ยแล้วแบบนี้จะไม่ให้อีฉันเป็นห่วงคอลูกชายได้ยังไงล่ะคะคุณขา คือป่านเนี้ยลูกชายฉันคงคอเคล็ดไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ตายตายตาย แบบนี้เวลาลูกออกงานคู่อีแม่คงต้องเตรียมยาทาแก้ปวดคอ แก้คอเคล็ดไว้ให้ลูกเพิ่มหลายๆหลอดแล้วล่ะค่ะ จากที่เห็นการหันมองน้องในวันนี้ คือยาหลอดเดียวไม่น่าจะพอแน่ๆ เอาเป็นว่าแม่จะไปเหมายาทาแก้ปวดคอจากร้านขายยาแถวนี้ มาไว้ให้หนูหมดร้านเลยแล้วกันนะลูกนะ คืองานคู่เยอะขนาดนี้ดูท่าทางว่าลูกชายฉันคงต้องใช้ยาเยอะแน่ๆค่ะทุกคน ค่ะ ตอนพิธีกรถามว่าหลังโควิดถ้าเปิดประเทศแล้ว อยากไปประเทศไหนเป็นประเทศแรก ทั้งคู่ตอบเหมือนกันคือประเทศญี่ปุ่นค่ะทุกคน อาจารย์อันนี้ตอบเหมือนกันมาหลายครั้งละ เอาเป็นว่าถ้าหมดโควิด ไปเที่ยวมันด้วยกันเลยแล้วกันนะลูกนะ คือเที่ยวในไทยก็ไปทะเลกระบี่ด้วยกันซะนะ เพราะคนพี่พูดหลายครั้งละว่าอยากไปทะเลใต้ คือตั้งแต่คนน้องไปเที่ยวแล้วพี่ไม่ได้ไปด้วย พี่ก็ตอบเหมือนเดิมมาโดยตลอด และพอถามเรื่องเที่ยวต่างประเทศก็คือตอบว่าอยากไปประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันตลอดเลย งั้นก็ไปด้วยกันซะเลยนะลูกนะ เพราะตอบเหมือนกันหลายรอบขนาดนี้มันต้องไปด้วยกันแล้วล่ะแม่ว่า ค่ะ และตอนที่พิธีกรเขาถามว่าวิน เดือนหน้าวันเกิดไบรท์วินเตรียมกดสินค้าแนวไหนใส่ตะกร้าไว้ให้ไบรท์บ้าง น้องวินบอกว่าถ้าซื้อให้ก็คงเป็นพวกของที่เอาไปตกแต่งบ้านที่เอาไปใช้ได้จริง เพราะตอนนี้คนพี่กำลังแต่งบ้านอยู่ คนพี่ก็บอกว่าหม้อทอดไฟฟ้า คนน้องบอกว่าตู้เย็นไหม คนพี่ก็หันมาบอกน้องว่า เออ ตู้เย็นดี แล้วก็บอกน้องอีกว่าอยากได้โปรเจคเตอร์ใหญ่ๆ คนน้องถึงกับถามย้ำเลยว่าโปรเจคเตอร์เลยเหรอ แล้วคนพี่บอกอีกว่าชุดเครื่องเสียง คนน้องก็ถามว่าเอาอะไรแบบนั้นเลยเหรอ คนน้องบอกว่าไม่เป็นไรครับ ผมเกิดหลังเขา เดี๋ยวให้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวรอดู แล้วคนพี่ก็บอกว่าเอาบิลมาเก็บ โอ้ยเอาบิลมาเก็บวะซ่านคือคนพี่พูดแบบนี้แสดงว่าคนน้องซื้ออะไรแล้วเคยเอาบิลมาเก็บที่คนพี่งั้นเหรอคะ ตายตายตาย คือการไปช็อปอะไรแล้วเอาบิลมาเบิกกับอีกคนเนี่ย มันไม่ใช่พี่น้องธรรมดาแล้วนะคะ คุณขา คือเรียกเก็บเงินกันได้ขนาดนี้มันต้องแฟนกันเท่านั้นแหละจ้า ตายตายตาย นี่ลูกชายฉันโป๊ะอีกแล้วเหรอคะทุกคน คือสัมภาษณ์ทีไรสองคนนี้ชอบหลุดโน่นนี่นั่นออกมาให้เราได้รู้อยู่เรื่อยเลย ว่าแต่หนูลูก หนูเคยเอาบิลมาเบิกที่ลุงเขากี่ครั้งแล้วล่ะครับ แล้วไอ้แหวนไอ้สร้อยคาเทียคู่เนี่ย ซื้อให้แล้วได้เอาบิลมาเบิกที่พี่หรือเปล่า แต่น้องคงไม่ได้มาเบิกหรอกค่ะทุกคน เพราะของที่ให้แทนใจกันมันต้องใช้เงินตัวเองซื้อให้มันถึงจะพิเศษ จริงไหมคะ ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอมาขยี้โมเมนต์ให้ทุกคนฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะพี่ชมต้องรีบไปทายาที่คอให้ลูกชายก่อนค่ะ ท่าทางจะคอเคล็ดเยอะแน่ๆ เพราะลูกชายฉันหันมองน้องตั้งแต่เริ่มงานแถลงข่าวจนจบงานกันเลยทีเดียว งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาขยี้โมเมนต์กันต่อในคลิปหน้านะคะ ไปดูลูกก่อนค่ะทุกคน งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ